สวัสดีครับพบกับของต้องมี ARTY D.I.Y กันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้เรามาได้ของเล่นใหม่อีกแล้วนะครับจะเป็นอะไรนั้นเรามาเปิดดูกันเลยครับ เปิดมาแป๊บ โอ้โหกล่องสวยงามเลยเรามาดูกันเลยสันทานสวยงามมากๆครับโอ้โหกล่องแดงตัดดำ มีสกรีนนูนคำว่า brushless ด้วยนะครับ มาแกะดู แป๊บ นี่เลยครับ CANLIDI ครับผมตัวนี้เป็นไขควงกระแทกไร้สายขนาด 16.8 โวลต์นะครับโอ้โหโคตรสวยครับเพื่อนๆงานประกอบดีมากๆเลยโอ้โหสวยงามครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรมาบ้าง ในชุดจะประกอบไปด้วยตัวเครื่อง 1 ชุดนะครับ แล้วก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับตัวนี้จะ 16.8 โวลต์ 1.5 แอมป์ครับผม แล้วก็แบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับตัวนี้ จะเขียนเลยนะครับว่าเป็นเซลล์ 18650 นะฮะ 16.8 โวลต์ capacity จะอยู่ 1.3 แอมป์ครับ output rate ได้ 3C เลย วัสดุของแบตเตอรี่ตรงสีแดงนี้เป็นยางนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปั๊มนะครับคำว่า BL สวยงามนะไม่ใช่สติกเกอร์นะเป็นปั๊มมาเลย สวยงามครับ ผมบอกเลยนะครับวัสดุตัวนี้ CANLIDI ทำมาดีนะครับงานสมราคาหรือว่าเกินราคาไปมากเลยเท่าที่ผมได้จับดูนะครับวัสดุดูดีดูแน่นไม่กองแกงนะครับตัวนี้ด้านนี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์ติดคำว่า CANLIDI นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น nameplate ของเขาตัวนี้จะชื่อรุ่น CID-150-S นะครับ ตัวนี้นะครับปรับความเร็วรอบได้ 3 ระดับนะครับเกียร์ 1 อยู่ที่ 1,200 RPM 35 นิวตันเมตรเกียร์ 2 2,500 RPM นะครับ110 นิวตันเมตรและเกียร์ 3 นะครับตรงนี้ 2,500 RPM 150 นิวตันเมตรนะครับเป็น brushless มอเตอร์นะครับเพื่อนๆดูดีมากๆเลยอ่ะ ครับเรามาดูในเรื่องของวัสดุ material ที่เขาทำมาให้นะครับเหมือนเดิมครับ CANLIDI จะเป็นสีแดงตัดดำนะฮะ เราว่าด้วยของด้ามจับก่อนเลยดีกว่านะครับตัวนี้นะครับเป็นยางหนึบๆนะครับตัดด้วย texture ที่เป็นขรุขระนะครับดีมากๆเลยมันสวยนะด้านหลังตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับตูดมอเตอร์นะฮะถัดมาด้านบนตัวนี้ก็เป็นยางหนึบๆนะครับ ผมว่ามันมีประโยชน์ช่วยในเรื่องของตอนที่เราทำเครื่องตกกระแทกนะครับก็ช่วย save ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถัดมาที่ด้านหน้ากระโหลกตัวนี้นะครับ วัสดุเป็นโลหะครับสีเทาสวยงามเลยนะเล็กกระทัดรัดนะครับจับถนัดแน่นอนแล้วก็หัวจับตรงนี้เป็นสวมเร็วด้วยนะครับอันนี้ดีมากๆเลย ส่วนปุ่มปรับโหมดตัวนี้นะครับจะเป็นยางนะใช้งานง่ายครับเดี๋ยวเรามาลองใส่แบตดูกันเลยครับ ด้านหน้ามีไฟ LED 2 ดวงนะครับสามารถทำงานในที่มืดได้อย่างชัดเจนเลยนะครับตัวโหมดก็จะปรับอยู่ที่ด้านหน้านะครับก็คือต้องกดไกก่อนเมื่อเรากดไกนะครับตัวนี้จะแสดงสถานะแบตนะครับ3ขีดสีเขียวคือเต็ม ถ้าขีดกระพริบอย่างนี้คือโหมดนะครับมาว่าถึงเรื่องโหมดครับ โหมด1ครับกดตรงนี้ได้เลย เห็นไหมครับขีดแรกด้านนี้จะกระพริบเมื่อกระพริบแล้วก็คือโหมด1ก็คือรอบต่ำสุดนะครับเมื่อเรากดอีกทีนึง ก็จะเป็นโหมด2นะครับ กดอีกทีนึงแล้วก็กดอีกทีนึงนะครับเหมือนต้องเป็นการกด2ทีเพื่อจะยืนยันมาเป็นโหมด3 ตัวนี้จะแรงจัดเลยนะครับ 3,500 RPM 150 นิวตันเมตรนะครับ ขันออก ลองดูนะครับว่าปรับความเร็วได้ไหม อันนี้โหมดขันออกนะครับ ปรับได้นะครับ เบอร์ 2 ขันออก เบอร์ 3 ขันออก เบอร์ 1 ขันออก เยี่ยมเลยครับ ปรับความเร็วในขณะขันออกได้ด้วย พูดถึงกล่องตัวนี้ให้กล่องเก็บเครื่องมือมาอย่างดีเลยนะครับ แต่ด้านในอาจจะไม่ได้มีโฟมหรือฟองน้ำบุมาให้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า ตินิดนึงนะครับของ CANLIDI ที่ไม่ได้มีฟองน้ำรองมาให้ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อนๆสามารถหาฟองน้ำที่เป็น Universal มาแล้วก็มาตัดให้เป็นรูปเครื่องมือเราได้นะครับ มาว่าเรื่องของหัวจับครับ สวมเร็วจริงไหมลองดู ดันเข้าไปแล้วนะครับ เยี่ยมยอดอยู่แล้วนะ ตอนปลดก็ดึงปลดเหมือนเดิมครับ สวมเร็วนะ อ๋ออีกจุดหนึ่งที่ผมจะบอกเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้เกิดมาเป็นไขควงกระแทกไร้สายจริงๆโดยตรงเลยจะแตกต่างกับไขควงกระแทก รุ่น CID-400S ตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นจะเป็นกระแทกระบบบล็อก พูดง่ายๆว่าเขาเอาบล็อกไฟฟ้า ก็คือบล็อกกระแทกไร้สายนั่นเองครับ มาเปลี่ยนหัวให้เป็นหัวหกเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ หัว hex แล้วก็มาจับดอกพวกไขควงพวกนี้แล้วมาใช้งาน ซึ่งการกระแทกจะผิดกันครับ รอบการทำงานก็จะผิดกันแล้วนะครับ ส่วนหลาย ๆ ท่านเป็นกังวลว่า 400 นิวตันจริงไหม 150 นิวตันเมตรจริงไหม อันนี้ผมเรียนบอกว่าผมเองก็ไม่ได้มีเครื่องวัดที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับ เลยไม่สามารถการันตีได้ว่ามันจะแท้หรือโม้นะครับ แต่เอาเป็นว่าแรงของเขาเนี่ยมันค่อนข้างดีกว่าที่เป็นงานก๊อปปี้แน่นอนครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ จุดเด่นของเขาคือประกัน 1 ปีเสีย ทักแชทเคลมเปลี่ยนตัวใหม่ให้ได้เลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไป test กันครับ ส่วนน้ำหนักที่รวมแบตเตอรี่ของเจ้า CANLIDI 150-S ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 900 กรัมนะครับ ไม่ถึง 1 โลนะ ข้อสังเกตหัวค่อนข้างนิ่งนะครับ ราคาประมาณนี้หัวนิ่งได้ขนาดนี้ผมถือว่า โอเคนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ ผมจะใช้สกรู2แบบตัวนี้นะครับ ตัวนี้ diameter จะประมาณ 5 มิลนะครับ ตัวนี้ diameter ประมาณ 4 มิลนะครับ ตัวนี้ยาว 3 นิ้วครึ่ง หัวบล็อกเบอร์ 8 นะครับ ตัวนี้เป็นหัว PS2 นะครับ ยาว 3 นิ้วนะ ลองกับไม้เนื้อแข็งตรงนี้นะครับ เป็นไม้แห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดู หัวเป็นสวมเร็วนะครับ แค่นี้ก็ได้เปรียบแล้ว สวมเร็วเยี่ยมมาก เดี๋ยวเรามาลองกับตัวแรกเลยนะครับ diameter 5 มิลนะครับ ยาว 3 นิ้ว หัว PS2 เบอร์ 1 ครับ 35 นิวตันเมตร 1,200 รอบ ลงไหวไหมดู ไม่ได้เจาะนำอะไรเลยนะครับ โอเค ตั้งลำได้แล้ว ไปครับ ผมว่ามันช้าไปนะ อย่างว่าแรงบิดแค่ 35 นิวตันเองครับ รอบ 1,200 ผมขอไปเบอร์ 2 เลยนะ นี่นะครับ เบอร์ 2 กระพริบอย่างนี้นะ จะเป็นเบอร์ 2 เลย ลองดูครับ เบอร์ 2 ต่อจากตัวเดิมนะครับ ครึ่งหนึ่ง อย่างที่บอกนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเป็นไม้มันแห้งแล้วด้วย แล้วมันแข็งมากๆ ผมว่าเบอร์ 2กำลังสวยนะ อีกตัวผมจะเล่นเบอร์ 3 นะครับ ตัวนี้เลย นะครับ เป็นเบอร์ 3 เรามาลองกันดูเลย ขอตั้งลำก่อนนะครับ โอเค ไปครับ สุดยอด ผมว่าเบอร์ 3 เหมาะเลย แรงบิด 150 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 3,500 รอบ RPM นะครับ ตัวนี้มันเกิดมาเป็นไขควงกระแทกจริงๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการกระแทกของเขาจะค่อนข้างถี่นะครับ ถึงสเปคจะไม่ได้ระบุอัตราการกระแทกมา แต่ฟังจากเสียงนะครับ มันกระแทกถี่มาก แล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ ถ้าเอาบล็อกกระแทกมาทำเป็นไขควงกระแทกนะครับ สิ่งที่ได้คือ 1 รอบต่ำกว่านี้นะครับ 2 การกระแทกที่หนักหน่วงกว่านะครับทำให้หัวน็อตที่เป็นพวก PS2 หัวไขควง4แฉกอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเยินง่าย อันนี้หัวไม่เยินเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหัว ถือว่าโอเคเลย เพราะว่าตัวนี้มันเกิดมาเป็นไขควงกระแทกแท้ๆเลยครับผม เจ๋งมากๆ เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตครับ นี่นะครับ หัวน็อตไม่เยินนะ หัวน็อตสวยงามมากเลยเห็นไหม เนี่ยครับ ถือว่าดีนะ หัวน็อตสภาพไม่เสีย อย่างเงี้ยมันโอเคเลยครับ หัวบล็อกเบอร์ 8 ครับ ความยาว 3 นิ้วครึ่ง diameter ขนาดน็อต 4 มิลนะครับ ลองกันดูเลยนะฮะ ตั้งลำก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองที่เบอร์ 1 ให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ไปครับ ไม่รอดครับเบอร์ 1มันช้าเกิน แต่แรงบิดแค่ 35 นิวตันเมตรนะครับกับรอบ 1,200 โอเค ผมขอข้ามไปเบอร์ 2 เลยนะ เบอร์ 2 ครับ 2,500 RPM 110 นิวตันเมตรครับ ไปครับ โอเค อีกตัวขอเบอร์ 3 เลยครับ เบอร์ 3 นี่สูงสุดอยู่ที่ 3,500 RPM 150 นิวตันเมตรนะครับ ตั้งลำก่อนนะฮะ โอเค เบอร์ 3 ครับ ผมว่าเบอร์ 3 จบสุดครับ เหมาะการทำงาน 2 กับ 3 เยี่ยมมาก เดี๋ยวผมจะลองมายิงเหล็กกล่องให้ดู ยิงเหล็กดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมจะใช้สกรูหัวปลายสว่านนะครับ เหล็กกล่องหนา 1.5 มิลนะครับ อันนี้เหล็กมอกนะแต่เหล็กเต็มอยู่นะครับ ผมจะตั้งลำที่เบอร์ 1นะครับ โหมดไขเข้า ผมว่ามันมีประโยชน์ตรงนี้แหละ นะครับ ตั้งลำเหมือนเบอร์ 1จริงด้วย ตั้งลำอ่ะใช้เบอร์ 1มีประโยชน์มากเลยครับเพื่อนๆ โอเคลองดูครับ โอเค พอมันเริ่มเข้าแล้วนะ เราก็จะเปลี่ยนโหมดครับ เบอร์ 2ก่อนนะครับ โอเค เบอร์ 2ครับ เบอร์ 2ก็เพียงพอนะครับ ยิงเหล็กเนาะ เดี๋ยวมาลองอีกตัวนึงแล้วกันนะครับ ตั้งลำเบอร์ 1ก่อนนะ อันนี้เป็นเบอร์ 1นะครับ โอเค ปรับ speed ไกลก็ได้อยู่นะครับ เลือกเบาแรงได้ น็อตตัวนี้น่าจะดุ้งนะครับ <laughs> เบอร์ 1ก็ลงนะครับ แต่อาจจะช้าหน่อย ผมขอลองเบอร์ 3เลยนะครับ โอ้โห ยิงเหล็กง่ายๆครับ เหลือๆเลยนะฮะ ถ้าเป็นสกรูปลายสว่านของเพื่อนๆดีๆแล้วเนี่ย ดอกดีๆด้วย ตัวนี้ CANLIDI เหลือๆเลยครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าเจ้า CANLIDI CID-150-S ตัวนี้นะครับ แรงบิดมีให้เลือก 3 ระดับนะครับ 1,200 RPM 35 นิวตันเมตร 2,500 RPM 110 นิวตันเมตร และ 3,500 RPM 150 นิวตันเมตร เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ เรามาสรุปกันนะครับกับเจ้า CANLIDI CID-150S ตัวนี้นะครับ 1 ชุดตัวนี้จะประกอบไปด้วยชุดเครื่องมือไขควงเรา 1 ตัวนะครับ แบตเตอรี่ให้มา 2 ก้อนเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่ชาร์จแบบมีสายนะครับ 16.8 โวลต์ 1.5 แอมป์อาวแล้วก็กล่องเครื่องมือตามที่เห็นเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับผมได้มาในราคา 998 บาทครับเพื่อนๆ เจ้า CANLIDI CID-150-S ตัวนี้นะครับ ผมมองว่ามันคุ้มค่าเลยทีเดียวที่จะลงทุนซื้อกับมันนะครับ เพราะว่าวัสดุก็ทำมาให้ดี งานประกอบก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ที่สำคัญเป็นหัวแบบสวมเร็วด้วย ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ กดกริ่งติดตามกันไว้ คลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอ เดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ